อ่ะสวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับในส่วนของวิชาวงจรไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เราจะเริ่มทำการสอนสาธิต เป็นใบงานที่สามนะครับในส่วนของการต่อตัวต้านทาน ซึ่งในใบงานที่สามนี้จะเป็นการต่อตัวต้านทานแบบวงจรอนุกรม โดยโดยเราจะต่อตัวต้านทานเป็นจำนวนทั้งสิ้นด้วยกันทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือ อาร์ หนึ่งร้อย โอห์มตรงนี้นะครับหนึ่งร้อย โอห์ม ตัวที่สองที่ต้องทำการต่อนะครับก็คือตัวความต้านทาน สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์ม ตรงนี้ และสุดท้ายนะครับคือตัวต้านทาน หนึ่งพัน โอห์มตรงนี้ ซึ่งจากทางทฤษฎีแล้วนะครับ การต่อวงจรต่อตัวต้านทานอนุกรมนั้น เราจะต่อและหาความต้านทานโดยการนำค่าความต้านทานทั้งสามตัวมาคิดรวมกันเลยนะครับ ซึ่งจากการทฤษฎีคิดในทฤษฎีเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โอห์มนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะทำการทดลองต่อและวัดค่าจริงๆเลยนะครับผม อ่าซึ่งในการต่อครั้งแรกนะครับ ให้เรานำสายนะครับ สายต่อตัวต้านทานหรือสายตัวนำนะครับ ซึ่งมีลักษณะอย่างนี้ นะครับ เริ่มต่อโดยต่อแบบเป็นอันดับนะครับ โดยทำการเสียบจากตัว อาร์ หนึ่งร้อย โอห์มก่อน นะครับ แล้วต่อไปยังตัวความต้านทาน อาร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์ม นะครับ อย่างนี้ นะครับ สังเกตว่าสายนะครับมันจะต่อด้วยกันนะครับ เส้นนี้จะต่อด้วยกัน นะครับ เส้นนี้ต่อด้วยกัน ต่อมาให้เราเอาความต้านทานอีกด้านหนึ่งนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์ม เสียบไว้แล้วนำสายมาต่อเข้ากับความต้านทาน หนึ่งพัน โอห์ม ตรงนี้ นะครับ อ่า และสุดท้าย นะครับ เราก็ เอาสาย ต่ออีกด้านหนึ่งของ หนึ่งพัน โอห์ม นะครับ ต่อไว้ แล้วปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ เอาสายอีกเส้นหนึ่งนะครับ ต่อเข้ากับตัว อาร์ หนึ่งร้อย โอห์ม เท่านี้นะครับเบ็ดเสร็จแล้วเราจะใช้สายทั้งหมดด้วยกันสี่เส้น นะครับ แล้วก็มีปลายสายออกมาสองอัน ซึ่งเราจะเอาปลายสายนี้นะครับ ไปวัดต่อเข้ากับมัลติมิเตอร์ โดยใช้ย่านวัดค่าความต้านทานนะครับ เพื่อวัดหาค่านะครับ เราจะใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ต่อวัดไปอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับ ซึ่ง พอเราได้ทำการลองวัดนะครับ โดยเอาปลายทั้งสองด้านนะครับ ต่อเข้ากับ ขั้ววัดของมัลติมิเตอร์นะครับ อย่างนี้นะครับ และเอาอ่านค่านะครับ ค่าที่ออกมานะครับ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ โอห์มนะครับ ซึ่งมีความคลาดเคลื่อนเล็กน้อย อาจจะเกิดจากความผิดเพี้ยนของ ค่าความต้านทานที่เสื่อมลงนะครับ แต่ก็ยังสามารถสรุปได้มีค่าใกล้เคียงกับทฤษฎีที่เราทำการคำนวณการต่อตัวต้านทานแบบวงจรอนุกรมนะครับ อ่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมนะครับทางนี้สังเกตได้ว่าเราใช้ตัวต้านทานเพียงสามตัวนะครับหนึ่งร้อยโอห์ม สี่ร้อยเจ็ดสิบโอห์ม แล้วก็ หนึ่งพัน โอห์มนะครับ เดี๋ยวในครั้งหน้านะครับในคลิปหน้าเราจะทำการต่อวงจรตัวต้านทานแบบขนานโดยใช้ค่าความต้านทานเท่าเดิมเพื่อลองพิสูจน์ดูนะครับว่าความต้านทานที่เราใช้ จะมีการคำนวณมีความต้านทานรวมแตกต่างหรือเหมือนกันกับวงจรอนุกรมหรือไม่สำหรับในคลิปสาธิตการสอนตัวต้านทานในครั้งนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ